มาดูหลังเกมของเจ้าสตังค์ทองก็อ่าเบียดไปเบียดมาพลิกชนะไอ้เจ้าเอ่อแก่นแก้วสองบิบรินะครับ สวัสดีครับน้องชาย
นะครับ
โอ้โหเฉียดฉิวเลยวันนี้เบียดมากเลยนะ เป็นไงบ้างเกมลูกเกมวันนี้เราคิดว่าเราได้ลูกไหนวันนี้
ก็แข็งแรงครับ
ลูกแข็งแรงใช่ไหม
บางบางแข้งซ้ายด้วยครับ
หมดยกห้าเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ธรรมดาครับ
ห้าสิบห้าสิบ
ครับ
ขอเล่าเล่าย้อนไปนิดนึงก็ตอนยกสี่เนาะยกสี่นี่กลางๆ
แล้ว
ยกนี่เหมือนเราจะเป็นฝ่ายนำมาหลายช่วงตัวแล้ว
ครับ
ไปปลายไปเสียอะไรครับ
ก็ลูกแข้งด้วยครับ ครับ
แล้วก็ล้มไปจังหวะนั้นด้วยใช่ไหม
อะไรอ่ะฉีดสองหมื่น
อ่านี่อาชีพจากใครครับพี่วุฒิ
อ่า
ชาชื่อครับ
พอยกสุดท้ายเป็นไงบ้างอ่ะตอนที่เขาแบบว่าดักเตะแข้งเรามามีความกังวลอะไรไหมต้นต้นยก
ไม่กังวลครับ ครับ เพราะว่าที่แพ้แก้เกมกันครับ
เหมือน
แก้เกมแข้งซ้าย
จังหวะ จังหวะที่เรามั่นใจเลยยกสุดท้ายเนี่ย ลูกไหนเลย
ก็ลูก
เขาเตะมาเราเตะบัง
เดินเบียดเบียดแล้ว บังบังแล้วก็โต้ครับ
อืม
อืมลูกนี้เลยใช่ไหมที่แบบว่าทำให้เราได้รับการชูมือ
ครับ
แล้วโดยรวมผลงานไฟต์นี้พอใจไหมครับ
ก็พอใจครับ แล้วจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับ
ไอ้เรื่องที่พัฒนาเนี่ยต้องเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
ก็เก็บคุมดีๆครับ
คุณที่ดีกว่าเดิม
ถูกให้ดีกว่าเดิม
อ่ะ ถือว่าวันนี้ทำสำเร็จแล้วดิ อ่ะไหน
อัดฉีด
ขอบคุณอาชีพจากใครมั้งอะ
ขอบคุณขอสมัยครับ ขอบคุณเสียทรายแล้วก็พูดประชาชื่นครับป๋าพุทธครับ
อ่ะพี่พุทธจะพูดอะไรหน่อยไหมกับเด็กคนนี้
ครับว่าไงครับ
จะพูดอะไรอนาคตของเด็กคนนี้บ้างไหมไง
ฝาก FC ช่วยติดตามหน่อย
โค้ชนี่เดี๋ยวจะต้องชิงแชมป์ต้องให้ชิงแชมป์ละเพราะว่ารอชิงแชมป์นานแล้ว
อ่ะฮะ วันนี้ก็ขอขอขอ
วันนี้วันนี้โชคดีครับโชคดี
นะ
ก็
อ่าโอเค ยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย
มีมีโอกาสอยากชิงแชมป์ไหม
อยาก
เวทีไหนที่เราเล็งๆไว้
ได้ทุกเวที
ก็ได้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 หมด
ตอนนี้เราเป็นแชมป์อะไรบ้างไหมอะมีไหม
แต่สามปีที่แล้วครับแชมป์ประเทศไทย
อ๋อ
แชมป์ประเทศไทยตอนนี้น้ำหนักที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
อ่ะ อ่าเอามา
อ๋อยี่ห้ายี่หกครับ
ร้อยยี่ห้ายี่หกถ้าชิงก็ต้องร้อยยี่หกตอนนี้อ้อมน้อยให้เป็นอยู่อะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคโอเค
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายนี้ฝ่าย
ยินดีด้วยครับ
FC ช่วยติดตามเราไฟต์หน้าหน่อย
ขอบคุณที่ติดตามครับ วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ
โอเคยินดีด้วยครับผม
ตาม
ยินดีด้วย ยินดีด้วย
พี่พุทธถ่าย.